น้องเฟียสเหรอ
ใช่ น้องเบียร์
น้องเบียร์
ไม่ใช่
น้องอะไรครับ
น้องเบียร์ไม่ใช่
ชื่อน้องอะไรครับ
น้องเพีย
น้องเพีย
เฟีย
เฟียเหรอ เฟียแปลว่าอะไรอะ
เฟีย
ทำไมน่ารักจังเลย
ไอ้
ทำไมน่ารักจังเลย
เอาดูแลไป
ไป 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 ไหนซื้อผลไม้หน่อย ขายให้หน่อยได้ไหม พ่อค้า
ไม่ใช่พ่อค้า
อ้าว ก็เป็นพ่อค้าไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
อุ้ยมีปืนด้วย จะยิงเราหรือเปล่า พ่อค้า เฮ้ย จะยิงเรา ยิงคนนี้ได้ไหม ยิงคนนี้ <laughs> ยิงคนนี้ ยิงคนนี้เร็ว ยิงคนนี้ ยิงคนนี้